ภูเก็ตไฟท์คลับครับวันนี้เจอกับนักมวยจากจีนอียู่ส่วน
แฮกเลอร์เมืองไทยครับฉายาที่ผมให้ไว้ทางด้านเฉลิมนั่นแหละครับ วันนี้แฮกเลอร์เมืองไทยของผมเจอปัญหาหนักแล้วเจอปัญหาหนักแล้วครับโอ้ยเจอซ้ายงัดเข้าไปนี่แม่
เอาเจอมึนครับ
สะดุ้งเลยครับ
เอาละครับปลุกเสือหลับให้ตื่นเลยครับตอนนี้น่าจะตื่นเลยครับเฉลิมทรัพย์ครับโอ้โหขวาตรงครับกด้เต็มๆครับ
โอ ย เอาละครับได้นับ8ครับอาจารย์พิจิตรต้องนับแล้วครับ โอ้โห โดนจนได้เสีย1แต้มแล้วนะครับทางด้านของเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับดู
ก้มหลบได้ครับ
แม่เหมือนกับฉลามได้กินคาวเลือดนะครับจู่โจมเข้าไปครับเฉลิมทรัพย์ บล็อกไว้รับไว้
โอ้โหมานะครับแหมทั้งหมัดงัดหมัดอัปเปอร์คัตแล้วก็จระเข้ฟาดหางเอาตัดลำตัวครับ
โอ้ย มี back kick
โอ้โดนเข้าไปครับโอ้โหเหมือนจะมึนครับมึนแล้วครับโอ้โห
โอ้ เรียบร้อยครับ เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับโดนน็อกแล้วครับ โอ้โหยียุนซวนนี่สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ
เราเตือนคุณแล้วนะครับบอกว่าอย่าไปไหนนะครับคู่นี้โอ้โหแผลงฤทธิ์จนได้ครับยังยิ้ม
เป็นมวยที่มีพลังกำปั้นที่ทรงพลังจริงครับงัดซ้าย2ทีนี่ขาสั่นเลยนะครับพยายามจะคว้าคอเอาไว้ เสียบด้วยเข่าครับ โอ้โหจู่โจมเร็วมากครับนี่ครับจิ้ม 1-2 ครับซ้ายกระแทกขวาตรงกดเข้าไปหนักๆครับ ดูนะครับหลายๆมุมครับเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเต็มกระโดงคางครับคุณมนุษย์ครับ
นี่เป็นนับแรกนะครับแล้วก็รีบลุกขึ้นมาครับสำหรับเฉลิมทรัพย์ครับ โอ้โหก็คงไม่นึกแล้วครับว่าหมัดจะหนักขนาดนี้ครับจากนั้นโอ้โหดูวิญญาณเพชฌฆาตของอียูส่วนครับตัดลำตัวครับ โอ้โหถึงกับนิ่งไปนะครับลูกนี้แล้วก็ตามเข้าไปครับหมัดชุด โอ้โห โดนเข้าไป
โอ้โห
จะหลบยังไงก็หลบไม่พ้นแล้วครับ
แล้วต่อยเป็นด้วยครับต่อยสีข้างต่อยลำตัวต่อยโค้หัวใจครับ หนักจริงๆครับ มาดูครับแต่ละดอกแต่ละหมัดออกสุดพลังครับ โอ้แรงส่งบิดหัวไหล่กระตุกสะโพกครับคว่ำเลยครับเฉลิมทรัพย์ อาจารย์พิจิตรดูอาการแล้วไม่นับเลยครับ นี่ครับ มาเป็นชุดนะครับไม่มีทีเดียวนะครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับทักษะการใช้กำปั้นแล้วอย่างที่ผมเรียนไว้ครับอีก5ปีข้างหน้านี้น่ากลัวแน่นอนครับนักสู้จากจีนแผ่นดินใหญ่แข็งแรงแข็งแกร่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ นี่ครับได้ครูมวยดีๆเติมประสบ
Have our winner by way of TKO in round number one from the blue corner, China, Yi Suan. With the big knockout win here in round number one นะครับขอบคุณเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับด้วยนะครับผมเอาใหม่ครับรอบหน้าครับ